แต่เมื่อครู่ที่เดิน survey ทั้งหมดกอไก่บางคนเป็นแบบนี้ โอเคบางคนเป็นแบบนี้ ค่ะ แล้วบางคนก็เป็นแบบนี้สมมตินะโอเคแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สาม คุณลองดูหน่อยสิคะคุณว่ากอไก่แบบที่หนึ่งคุณลองทำนายแทนดิฉันกอไก่แบบที่หนึ่งอารมณ์เป็นยังไง เหี่ยว ใครอ่ะคุณพี่ มันเหี่ยวค่ะ กอไก่แบบที่หนึ่งคุณรู้สึกยังไงบ้างในความรู้สึกคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนที่เขียนกอไก่แบบนี้ได้เนี่ยอารมณ์เขาเป็นยังไง ซึมเศร้าไหม ซึมเศร้าห่อเหี่ยวมีความรู้สึกว่าการที่เขาเขียนแบบนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีวิธีคิดยังไงบางอย่างให้มีความรู้สึกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในกอไก่แบบนี้นะคะลักษณะกอไก่เหลือที่เหลือเนี่ยกอไก่แบบไหนเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างคะ เขาเขียนแบบไหน เขียนแบบกว้างใช้กว้างใหญ่ไพศาลแบบนี้คือเป็นคนใจใหญ่ใจโตโดยส่วนใหญ่นะคะเขาบอกคนเขียนแบบที่สองเป็นคนใจดีเพราะโดยส่วนใหญ่ไม่มีเขี้ยวเล็บเห็นไหมแต่มีความใจใหญ่นะคะถือว่าดี แบบที่สามมีความเหลี่ยม มีความเหลี่ยมแต่ชีวิตโดดเดี่ยวนะเส้นแบบนี้เห็นไหมกอไก่บ่งบอกอะไรได้หลายสิ่งอย่างที่ดิฉันบอก ลักษณะลายเซ็นแบบนี้อาจารย์ขออนุญาตนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าด้วยตัวลายเซ็นเองเนี่ยแอบมีความยุ่งเหยิงอาจารย์จะวิเคราะห์บางๆเนาะไม่วิเคราะห์แบบหนักไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตกใจเกินไปค่ะพวกนี้ค่ะลักษณะลายเส้นแบบนี้มันมีความยุ่งเหยิงอยู่ไม่กี่จุดจุดหนึ่งสองจุดเส้นแบบนี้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 ที่เราเส้นนี้คือเส้นอุปสรรคหมดเลยคือชีวิตเขาดีมากเลยนะชีวิตเขามาดีค่ะแต่บังเอิญ3จุดในชีวิตที่เขาเจอในลักษณะของชีวิตที่เจออุปสรรคเนี่ยถึง3ครั้งด้วยกัน แต่ปัจจุบันเขาดีค่ะไม่ได้แย่แต่หมายว่ามันมีความเว้นว่างกับการเส้นขีดเส้นแบบนี้อาจารย์แนะนำให้ขีดตัดแบบนี้ค่ะการขีดตัดแบบนี้เนี่ยถ้ากับชีวิตเราเองเนี่ยมันเหมือนเกือบจะแต่ไม่สุดนะมันเหมือนจะไปได้สุดแต่มันไม่สุดมันเหมือนไม่รู้ติดอะไรสักอย่างเนี่ย ปรับลายเซ็นซะหน่อยแล้วทุกอย่างจะดี
ท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวงใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง